ครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ FC บ่าวตึง FC พี่จาปทุมราชครับ ที่กำลังติดตามเบิ่งช่องบ่าวตึงปทุมราชครับ มื้อนี้ครับ บ่าวตึงมีงัวโคมแม่ลูกครับ เดี๋ยวบอกวันที่ก่อนครับ มื้อนี้เป็นวันที่ครับ 7 มีนาคมครับพี่น้องครับ ใครสนใจงัวโคมนี้ครับ เป็นงัวไทยครับ งัวไทยเลี้ยงง่ายครับ งัวโคมนี่ครับ แม่ถ่ายสูง 112 เซนครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเบิ่งลูกเพิ่นก่อนครับ ลูกเพิ่นงามแฮงครับพี่น้องครับ ลูกอายุเดือนนิดๆครับ เป็นลูกเพศเมียสีแดงเข้มครับ หนังหนาครับ ลูกเพิ่นครับ โอ้ย ลูกเป็นตาฮักแฮงครับพี่น้องครับ เพศเมียอย่างดีครับ เพศแดงอมชมพูครับพี่น้องครับ หายากครับ งัวราคานี้ครับ เป็นงัวไทยครับ ไทยกระโดนไทยกี่ครับ ก็บ่ถือว่ากี่คักดอกครับ กี่พามาอยู่ครับ โคมนี่ครับ โคมนี่บ่าวตึงเปิดไว้ที่ครับ ราคาเบาแฮงครับ 36,000 เท่านั้นครับพี่น้องครับ เพิ่นเป็นลูกตัวที่ 3 ครับ ลูกที่ 3 เป็นลูกเพศเมียครับพี่น้องครับ เดี๋ยวบ่าวตึงจะไล่แม่เพิ่นลุกให้เบิ่งนะครับวันนี้ครับ นี่ลุกขึ้น แม่เชื่องๆครับ จับได้บายได้ครับ ทั้งแม่ทั้งลูกครับ งัวบ่มีปัญหาหยังครับพี่น้องครับ ถกถอนบ่มีครับ สวงสุดสวงจมบ่มีครับ เล็บดีคอขาดีครับ งัวโคมนี่ครับ อุ้ย ลูกงามแฮงครับพี่น้องครับ เป็นลูกเพศเมียครับ บือลึงย่านๆเลยครับ เพราะว่างัวทุกมื้อนี่ก็สมพ่อพันธุ์ดีมาอยู่ครับ บ่ขี้ร้ายครับ งัวทุกมื้อนี่ครับ สมพามาอยู่ครับ 36,000 เท่านั้นครับพี่น้องครับ พ่วงหางใหญ่ๆครับ นมสี่เต้าครับ ที่สำคัญเพิ่นหนังหนาทั้งแม่ทั้งลูกครับพี่น้องครับ โอ้ย พ่วงหางแม่เพิ่นครับ แม่ถ่ายสูง 112 เซนครับพี่น้องครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งแม่เพิ่นใกล้ๆครับ เป็นงัวสีจำปาครับพี่น้องครับ หนังหนาครับ โอ้ย ลูกงามแฮงพี่ครับพี่น้องครับ บ่ผิดหวังดอกครับ งัวโคมนี่ครับ สำหรับท่านใดที่มองหางัวราคาเบาๆครับ 36,000 ครับ เอาไปเลี้ยงเล่นครับพี่น้องครับ เลี้ยงกินหญ้าตามทุ่งไร่ทุ่งนาครับ เดี๋ยวก็ขึ้นผสมแล้วครับ แม่ เดี๋ยวแม่ผมสิฉีดยาให้นำครับพี่น้องครับ ถ่ายพยาธิบำรุงครับ แม่ครับ เปลี่ยนเข้าใหม่ให้ครับ เอา ไผสนใจงัวโคมนี่ครับพี่น้องครับ โทรมาหาบ่าวตึงได้ตลอด 24 ชั่วโมงครับ เบิ่งรายละเอียดไปนำกันหลายๆครับพี่น้องครับ บรรยากาศดีครับมื้อนี้ครับ แดดกำลังออกครับ เบิ่งเถียงนาครับบ่าวตึงได้มาเมื่อวานครับ เอาไว้ต้อนรับ FC ครับพี่น้องครับ ไปไกลไปไกลมากกับมาเล่นกับบ่าวตึงได้ครับ มีเถียงนาไปแต่ต้อนรับแล้วครับ พี่น้องครับ จัดมาใหม่ครับเมื่อวานครับใหม่ๆสดๆเลยครับ ไปสนใจมาแวะเล่นกินน้ำกินได้กับบ่าวตึงได้ครับ อยู่คอกงัวครับ บรรยากาศดีครับ มาเบิ่งงัวโคแม่ลูกนำกันต่อครับ เบิ่งรายละเอียดไปนำกันหลายๆครับ 36,000ครับพี่น้องครับ ราคาเบาๆครับ FC ท่านใดถามหาครับ งัวไทยครับงัวไทยครับ 36,000ครับ โอ้ยลูกงามแห้งครับพี่น้องครับ โตจริงงามกว่าในคลิปเด้อครับ เด้อตัวนี้ครับหนังหนาครับ เพศแดงอมชมพูครับ ทั้งแม่ทั้งลูกครับพี่น้องครับ ลูกเพศเมียอายุเดือนนิดๆครับ เลี้ยงอีกบ่โดนครับงัวไทยเฮาครับ เดี๋ยวแม่ก็ขึ้นแล้วครับ กินหญ้ากินเฟืองดีครับ บ่ฮิ การกินครับพี่น้องครับ เลี้ยงง่ายอยู่แล้วครับงัวไทยเฮาครับ ไปเห็นคลิปนี้แล้วครับโทรมาหาบ่าวตึงได้ตลอด24ชั่วโมงครับ แต่ว่ามื้อนี้บ่าวตึงมีงัวโคมเดียวครับจักหน่อยบ่าวตึงจะเดินทางไปส่งงัว อำเภอเกษตรวิสัยครับ เมื่อคืนบ่าวตึงเดินทางไปสังขะครับ กลับมาเกือบ โอ้ยเกือบตี 2ครับพี่น้องครับ อันนี้ก็สิเดินทางต่อครับไปเกษตรวิสัยครับจักหน่อยนี่ครับถ่ายงัวโคมนี้แล้วครับ ใครสนใจโคมนี้ครับโทรมาหาบ่าวตึงได้ครับเดี๋ยวบ่าวตึงจัดส่งเองครับพี่น้องครับ สาแน่แต่ว่าส่งชั่วครับพี่น้องครับ เก็บเงินปลายทางนะครับสำหรับบ่าวตึงครับ บ่ยากในการโอนครับพี่น้องครับ ใครสนใจตกลงกันนะครับ โทรมาหาบ่าวตึงได้ครับ เก็บเงินปลายทางครับ สุดท้ายนี้บ่าวตึงขอบคุณครับ ขอขอบคุณ FC ครับที่ติดตามรับชมเรื่อยมาครับให้กำลังใจบ่าวตึงเรื่อยมาครับ กดติดตามช่องบ่าวตึงไว้เลยเด้อครับ เด้องัวจังสีเด้งขึ้นครับจังสีบ่พลาดคลิปต่อไปครับพี่น้องครับ คำว่าติดตามกดเข้าไปเลยครับ ยามบ่าวตึงลงมันก็สิเด้งขึ้นให้พี่น้องได้เบิ่งครับ สุดท้ายนี้บ่าวตึงขอขอบคุณครับอีกครั้งครับ สวัสดี สวัสดีเด้อครับ เด้อสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ พี่น้อง FC ทุกๆท่านครับ บ่าวตึงพามาเบิ่งปลาครับ ปลาท่องครับ ปลาในท่องบ่ครับพี่น้องครับ อยู่ปั๊มน้ำมันปตท.ยโสธรครับ ตอนนี้กำลังเดินทางไปส่งงัวเกษตรวิสัยครับ เห็นปลางามดีครับพี่น้องครับ ถ่ายมาสู่ FC เบิ่งครับ โอ้ยครับ เป็นตาออนซอนครับ มีแต่ตัวใหญ่ๆครับพี่น้องครับ ปลาในทองบ่ครับนี่ครับ งามเนาะครับพี่น้องครับ ถ่ายคลิป เดี๋ยวบ่าวตึ๋งใส่ไว้ท้ายคลิปครับ ปลาในทองครับ เบิ่งไกลๆครับพี่น้องครับ โอ้ สวยงามมากครับ เบิ่งพอหอมปากหอมคอครับพี่น้องครับ บ่าวตึ๋งขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเด้อ สวัสดีครับ